ก็รถก็จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมล่ะ อยู่ตรงที่เขาปล่อยปลาเห็นไหมล่ะตรงร้านกาแฟอะ เลยมานิดนึงอะมันจะมีที่ปล่อยปลาไปให้อาหารปลาเห็นไหมล่ะ ใช่ก็ลงมาในแพอยู่ข้างล่างไง ตะวันออกสิ เอ้ยตะวันออกพี่เออเขาบอกให้มึงข้ามฝั่งมาไงมันจะมีร้านกาแฟเห็นไหมล่ะข้ามฝั่งมา ก็ตะกี้กูบอกมึงแล้วกูก็โทรบอกมึงแล้วว่าอยู่ฝั่งเออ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 กำลังขับมากำลังขับมา เออ โอเค
อ่ะ ตรงไหนอ่ะ
บ่นอะไรพึมพำซะนานเชียว
เออเดี๋ยวก็แม่ตัดเอง
ตั้ง1 นาทีน่ะ
เอออ่ะ ขอให้ลูกค้ามา รุมมาต้มขายดีๆเฮงๆด้วยเถิด เฮงๆมารุมมาต้ม ขายดีขายดีเฮ้ยปลาอะไรมีหางเป็นสีเป็นสีด้วยอ่ะ
กระจายกระจายหน่อยกระจายให้หน่อย
ตะเพียนไง
ให้ไหม
ไม่
เดี๋ยวค่อยไปล้างโทรศัพท์มาเดี๋ยวตกเด้อ
ปลาตะเพียน
ถือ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 
เอา ให้ทีเดียวเลยเหรอน่ะ มือเปื้อนหมดแล้วพง
เออต้องล้างอยู่
โอ้โหปลามัน โอ้โห
เอาล้างมือในนี้เนี่ย